อม,มีชอเปอร์บาบไปดับเบเลดูตาโปก,ก็กันเนาะแล้มีมิชานนี่ไงเสุกิสักคือเลที่ราาดรเนานะแกต <c oughs> แต่ชกอเแล้ววิรัตนีเนาะแล้วหมูวีจอชคี้แล้วหมูมบีตัดนีงเนี้ยเปกิดชิแกกอกาดอพาคนดีจอชิแล้วหมูมบีนีเนาะอ่้ดีจอชิแล้วมีมชานน่เนาะและ้วตคเชนี่ <c oughs> แต่บาคาเลลิเล่ทีเลซอสานเนาะชาจะดูคุยชฉพุโคติเลติชี่แยเนี่ยแต่อาปาบาคาเล่กระจายวาดอจโนอาเกเนาะแล้วจโนอามาแต่อารอรอดอปาปาคริโพใบวาโพอัพลีสุญญาปาเนาะแล้วเอ่อติดูโอถอลชิลเบอร์ดิซอเล่จโนอาโจลบาเนาะเราก็จ่ายวาก็ติจินยาอัพโลีเลดิซอที่ดู ลาที่หรือเบอร์ซาเล่จนวาโจ่อตาโพตากาตาตมิลาลาเล่ฮาทอเลกบอทีบอครีแพเล่จนวาโจนีเกแกแต่รอรอเลอซอตมีเล่ที่ือเบอร์เศพานีก็โตล่าเนาะพดอตาโพตากาตาติมิลาลาเกจะกนมีฮะรอรอเลย่าเนาะต่ตรออือรอเลยเปล่าะตาปโนเวดาม่เลยจระยาตาปโนจีเล ตะแวหน่อตะแวแกตาปนอแพลเรมุขโขมุจูโดดโววีเดมบลาเนตะกูรอตะแวลอทีดอบอกเง้ยละอ่าโอเดเวเลลิจัชีอ่ะโเลลิจัชีปูเลจโนอาโจนี่เนาะที่เนโคดอเริ่มชันง่ายเนาะ็จะการอนาเรลิจัชีอ่ะซดเชนะลิจลิจัชีเลอจสุครีอ่ะุลกุทธาหนอเลจอ จอมมาราโคนาชด,ดดเตชโพติขีขีติรัติชิแยเนาะแต่ว่าระดาตันนิเวียลอขีสาจจขีดูแลใจเยซูสูเหลือเบโคดอก็ใจเยซูอุตตเวแพ้เหลือเบโคนิโลอานิยสอลุยชีดอมงกอรีเลปจออหลออเวโอเวลตามิลเาเลอดัวเฮดภากราแพนีดอ โมโกกลูดุพามาจิโอนิโนตือปาติลจโยหะเลโคปูวีอะลอยคีเนกิจเยซูเลเวซูโกกะลีเลตัปเปปูดอจิตตะกะละเวกจายวาอัตตาสะคุกุจจะดอจีเวลตะเชกตอบะดอบูทวเลกจายวาตัเปตัชเกติลิและโลกาจูนาตาสคุกุจเก เนาะแล้หลิจชีเลยปกนานแล้วมึงมีชั่นนีใหเนาะลูกหลอดสาราแล้วแต่ชุดต่อยะเขนี้เก็ตากอซาชุดกต่อเนาะตากอซาชุดกต่อแล้วต้องกดนุ่ยเนาะแลปคริโพปกาติลิโพอ่าลือลาวีเกตัจุตนาเวสรอนนี่ที่นีเดบลอไปก็บบลเลนหน่ื้อตากอซาชุดกรต่อเาแล้วแต่ไปโยมเวลาเล่ไลนหน่งซื้อตากอซาชุต่อนเนี่ยอไปกือ ก็น่าเาเกวิคุรัติดอประทศตรอเราไนอบายกิเลแพล้วพิจ uh, ัยสุครีข้อบาตานาตาปวดตาคอตาแคดอตูซีซาเลปลาหกหกผู้แค่เหล่ากลานีดอแพ้แล้วใจสุคร um, ีแล้วคบาดวิพาตาเลเลือกบีโคนอแล้วก็เจอดอกโคนี่อันนี้จะซ่อนลุยชีอันนั้นลุยชีจะซ่อนลุยชีนี่ดอกแพ้ในครั้งนี้เวลาตุกโบาตาลิตะจ เรื่องมกอลีนี่ก็มีเดะบาชานนสจจคีโอตุจมาเจร์นนสจจคีก็กว่ามาเจร์ดอเวดามานเนมงกรลีตะเลตาปรจรอแค่เลยดอดิเนโคเล่แต่ไปโยเลปะคริโพบายาโพชูกรณีชุมันทะเลกิมีเวดาเลปะคริโพก็การเดะก็บาปอยาละเกพิสะดอกบาปกวาดที่กระดาละเกไปเต่ามูอเล่าปู้ขีดอ เบื้องบนบาสิโนลกเจสุครีอัตาสุตัสซออัตาเิตาวาเลปุนิปิเกลนะมาปูเปลววารอตันเลตตาปิจรอแค่เลยดอเบื้องบนบาอุดอตะกอาที่ละเกยปตาจูโมตะกอดที่ละเกยปุกจาดอดิยวดิโคดิเพลดิโคดิเพลเดียตาพิตาหญ้าดือมาตาเลตาเอตาซอ ดอโตชื่อมาชื่อเกปราอะราตะเลปุมาสีเนาะดอปาสุปาสามาตาเรมาตาวาดอละชรตะแลโลดุติแลบะบาปไลหลอปะตักมาเนาะจังใจสุกรีบานาบะโคบะโกบะเคเลอะดิยดามะชาโอโลตุจิญาโรปะเชอะกะปาและโบลาบาชา พระสิริพันธ์เนี่ก็จะก็ใจสุขีปลายในใบวแก่เนาะปลายในวัตกกรมแก่เนาะปวะแก่ปคทถีโพบยาปูปบากวาลูกใจสุขีปุบามาสิเพสิควาลูกใจสุขีเนาะเนาะตาเล่แพ้แล้วเป็นหนูเป็นเลนแล้วต่กอดซาช่วตอนนี้เปตุกกว่าตาลิตาปจดีโซกใจสุขีตุกกว่าเวลเล่นเหลือบีกนีเจเราตีกล้า แตมีกูตุกอมาเลเปตาอตาอชุบอเนาะก็มีนิแดปอเกอว่าปอเสียวมีปอเบลลุลลุลเลตาอเจตาหมู่ภูมิมีรีเปเดกรเดบาบากะฮาลิมิลีกรเมตศิลปานีตาตาอชุกวยเกเลเบมีภาษาชูมีเกนอเลกลุลเลเจชูมีเกตศิลปานีปบาตลิตาปจอก็มีนี่นอ บ,บัจาเกปะคริปโปบายาโปบากันนาที่ระเกเปเต่าตาโชเนาะก็มีนี่เดะนีบาตามุตาคือเล่เต่ามูปุบาชาแพล่าต่กอซาเชิดตอนนี้ก็บาตูนาตูโผลซะจิก็บาดหิลาตาเชิดต่อแล้วบุสกอบัสกอดอเลปลาตากะมาแล้วดอกบุจอชีแล้บุสกอบัสกอพาลิจอชีนี่แกมูดาเลเ กปคริปโพบายาโพลาชอบแต่ลประกาตทิพโพดอแกเราแต่ละหาเรื่อเตียวแดดจีเรอปรากรยอนก,กลางในเหตุดลดระเม่เลอทบกานนี่ทบา่าทเสียบานี่ซอนลุยชีนี่ทบบาติเซเมืม่อปูกูนเนี่ยทบบาเสียจะเราตาปัญญยยอดีลอเม่เลปะทบกานนี่แกตา,ต,ต,ต,าาาาตาเชิดต่อลต่นในพระาตยสุขุสาคือแต่สุขุสาเนมือ ทอปร่าผู <Yes. S 1> ้ลิมทอานี้ตะวก็ต่อเสี้ยวทอต่อเสี้ยวชเอแล้วก็อวีออเชื่อวก็ออเสี้ยเมยอ่าต้รู้หอซาดาเลเชต่อไปเลยเปขนาดที่เราเเปตาอหมูบ่าอ่าต้นรู้หรือซาดาเล่แต่ก็แสเชื่อต่อบ่าที่นีครูดอมาเก็เอะไรกเปบาจิบลิจิผัวกนเลยปอมีปัเปลาเลยดูแก่ทอเวลาเลยต่ยี่แต่ยีเล่แต่ก็เสเช่อต่อคันี้ เราแก้เกมแต่มาหลกอกหอนซแล้ว,วก็เกลยมีเลื่อปัิโวโวยาปโพจูกลาแค่เจสุครีและคลลลือบาจุภารเลบคอเนี่มือกันนาวาริจอชิเลอ่ออาพาเลือกกระตื้อท่อๆเนี่ยเน้วดาติชอเนาะเลยเจสุครีมโกรลีและบิจอนี่เซอ,ร,ซอร์เชราเซบลอเนาะ ยีแกตโดลดุเนาะอาชีบลอบกัพสูมือกสมือกเวันนี้ตเลตเจอนี่มาเปนเนื้อหรอมาเปนเนื้อก็มีเนอแล้ที่เนี่ยควรหนอแล้วมันมีชเนี้ช่มัลเออเปอืมเปืเแหวเลซาโกกาละเลกินสกอลตากอซชื่อตอเราตาปัสุปัสสานี่เลกินีบา ปตามือจาคือแลกนอกจารแวกบอมีก้เป็นยบาเล้วกดูเธอพู้บอกมีกี้เอ่อเป็นเนียบาเล่เลืี่เลข้อวอมมีกี้เนาะเอกิดอะต่ากันตเกิดอะตาประสูปรสานเือบลลอารตากสาเชื่ตัวเราลูลสาระเ่กระจายสุขเรียตัสุตัสโซเนาะดิเนโคแลวมีมิอันนี้เป็นนยบากระจายวัวตาชุกิชวเราไปแก้บาใจสุขเรียยัวอัปูเลีวา เรื่องเปรจีกเนาะงตับด้วย